เพื่อนๆชาวเดนที่บอกนะครับวันนี้พวกเราอยู่ชัยภูมิ เราจะมาทำอะไร
เราเราจะมาหนีเราจะมาหลบรถครับ
เอาหลบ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  นี่ เราจะมาโดดยางกับ เด็กพื้นที่ชัยภูมินะ มาดูความสามารถในการโดดยางของเราเนี่ย ว่าจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะ ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้เป็นก่อนนะครับ อ้าวโดดได้
ไปตุ่มใต้ตุ่ม
ท่า ท่าตุ่ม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 แล้วท่าตุ่มท่าตุ่ม
ตุ่มของเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ไม่ครับป้า
ไป
ไม่เงี้ย
อ้าวต่อไปท่า
แม่เขา
อ่ะท่าเข่าท่าเข่าท่าเข่า
แม่ก่อน
อ้าว
ต่อไปนะเอว
อีเป้า
อีเป้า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 
เป้าพันยังไงวะ
เอาเข้าไปข้างในเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเป้า
เออห้ามโดนนะห้ามโดน
เก่งเก่งมากเลยมาถึงก็เป็นก่อนเลย
น่ารักจังวะฟ้าฝัน
เออ
โดนได้นะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
โดนได้
อ่า อันนี้โดนได้
เออจะได้กระโดด
อ๋อถ้าเข่าโดนได้
ตาย
อ่าตายตาย
กัน
อ่าตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย สวยพี่สวย
ผูกได้ไหม
ฮะ
ได้ผูกได้ไหม
อ้าวจะแลนลบหน่อยจะแลนถอยมาหน่อย ถอยตัวไหนอ่ะ
แก้ให้ด้วยดิพี่กิงแก้ให้หนูหน่อย
ตายตายถ้าไม่หลบก็ตาย
อ๋อ อ้าว
แก้พี่กิงมาแก้
อ้าวมีคนตายมีคนตายมีคนตายแก้
ไม่หนูแก้หนูแก้
อ้าวแล้วต่อไปท่า
ข้าหมา
ตูดดิตูด
ไม่อีตูด
แพ้
ใต้ตูด
อีตูดอีตูด
เดี๋ยวอีไหนอ่ะไม่โดนยางอ่ะ
ตูด
อีตูดอีตูด อ่าอีตูดอีตูด
เอา
อ้าว
แย่โดนซะแล้ว
เอาดิ
เออ
อ่าอีตูดอีตูดอีตายแน่นอนเนี่ยอีตายแน่นอน
เฮ้ย
อ้าวมาใครอีกคนนึงใคร อ้าวแก้แก้แก้
แย่
รัดตาย
อีกอีกจันเนี่ยตายซ้ำตายซาก
แก้อีกเหรอ
แกพอแล้ว
ตายคนเดียวอ่ะต่อไปท่าอะไร
ตายแล้วตายอีก
บนตูดบนตูด
อีเอลเอลไม่ใช่เหรอ
บนตูด
เอวเหอะบนตูดเอ้ยไม่อก
เอวเลย
จักรแล้
สนุกมากเลยมายืนเขาโดด เออโคตรโคตรเท่อะ
ไอ้กันโล ไอ้กันโล เออกูเล่นได้ที่ว่าเป็นด้วย
อ้าว
แกตีใครยาวเตะหน้าได้
มาแล้ว
เรียบร้อย ห้ามเกี่ยวห้ามเกี่ยวห้ามเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีเกี่ยว
ตาย
เกี่ยวไงป้า
เอานิ้วเกี่ยวไม่มีเลยห้ามเอานิ้วเกี่ยวโดดอย่างเดียว
อ๋อเดินไม่ได้ตอนตองตองให้หนู
เกี่ยว
ห้ามเกี่ยวห้ามเกี่ยวโดดดิลอง หายใจ
มาหนูแกล้งสอง
เฮ้ยไอ้คนสองคนนี้มันโกงไอ้คนโดดได้คนโดดไม่ได้แล้วมันโดดสองคนเอา
แก้แก้สองคนนี้
อ่ะแกคนเอานะแกอกอก
หนูไม่ได้
มึงใช้ความมึงใช้ความสูงเป็นประโยชน์หน่อยดิวะ อ้าวอกอกอกเอออกอ่ะอก อ่านี่เริ่มสูงแล้วห้ามเกี่ยวนะห้ามเกี่ยวไม่มีเกี่ยวนะ
เขาบอกว่าความสูงเป็นประโยชน์มีรักแร้ไอ้เหี้ย
โอ๊ยฝนตกแล้วอ่ะ
เร็ว
เร็วดิเร็วดิเร็วดิ
ตีลังกาได้
สอง
ที่จริงอากาศมืดมากนะเนี่ยแต่ว่า หนูไม่ได้ตีลังกาหนูว่าโดดได้แต่ว่าในกล้องมันสว่าง
เออ
ที่จริงมืดแล้วนะเนี่ย
อ้าวตายมีมีโอกาสได้เลยนะตัวเก่งตายตัวเก่งตายเอาโดดตัวเก่งตายแล้วสบายพวกเราแล้ว
ไปดิเดี๋ยวฝนตกหนักเอาเอาแลกกันมาได้ดิ
ได้
ไม่ได้ไม่มีไม่มีตายแล้วตายเลยไม่มี ไม่มีไม่มีเร็วเร็ว
โดนเลยแพ้คือแพ้
เฮ้ยไม่ตีลังกาเลยตีลังกาได้ ตีเลย
โอ้ยตายตายเฮ้ยเขาโดดฝั่งนู้นโดดฝั่งนู้นไม่เกี่ยวฝั่งนี้ไม่เกี่ยวฝั่งนี้เอาเร็ว
ยกมายก
เร็ว
ยกเงี้ย
เอาเร็วไม่มี
ไปยก
มันตีฝั่งนู้น
นี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เอาเร็วเร็ว ตายเอายอมเป็นเลยเป็นเลยเป็น ยอมแล้วยอมแล้ว
เป็นไรอ่ะวิ่งไล่แปะเหรอ
เอามามามา อันนี้ดู
ฝนตกเนี่ยแหละ
อ่าดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาบาลาดาน
อ่าผู้ชายโดดผู้ชายโดดนี่ ผมนี่เซียนมากเลยเรื่องโดดนะอ่ะนี่
ตายนะเว้ยข้ามแบบนั้นเนี่ยตาย
ตายอะไรกูเมื่อกี้กูโดดนี่
เพราะกับข้ามเนี้ยตาย
อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปเล่นไทยสูง
เก่าเหรอ
สบายมาก โอ้โห
นี่ ไม่มีใครโดดอีกเลย
เฮ้ยดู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 เอ๊ะโดดเฮ้ยบุญเดียวลงเลยเอ๊ะเอ๊ะอัพเป็นไงโคตรเก่งอะไงบอกแล้วดู อ่าถ้าเข่าแล้ว
ไปดิห้ามโดนนะ
โอ้โห
ไอ้มันเคยเล่นด้วย
โอ้โห
โอ้ไม่ไม่ฟาดหน้ากูเลย
ดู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 ความสูงของยางกับพื้นปั๊บออกไปเป็นไงเป็นไงโธ่ เป้าแล้วไปเป้าแล้วเซ็ต หลบรถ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 
อะไรนะ อะไรนะ เฮ้ยใครเหยียบวะ ตายหมด ตายเลย
เออยังไม่ตายเลย ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับพ่อใหญ่แกกลัวเป็นหวัดเข้าบ้านแล้วจริงๆแล้วผมได้จันอีสุดอ่ะผมโดดเก่งมาก สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย